สวัสดีค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจกำเนิดในเด็กนะคะ ทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติ มหาราชินีได้ลงนามบันทึกความร่วมมือจัดตั้งศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้านการเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีทางสายสวนในเด็กและวัยรุ่น เจ็ด แห่งด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยค่ะ ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคหัวใจเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ศูนย์โรคหัวใจนราธิวาสราชนครินทร์ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ศูนย์ความเป็นเลิศเฉพาะทางด้านโรคหัวใจและหลอดเลือด โรงพยาบาลราชวิถี สถาบันโรคทรวงอก โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี และโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ การจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวจะช่วยให้เกิดการพัฒนาทักษะการเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีทางสายสวนมากขึ้น และลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคหัวใจในเด็กและวัยรุ่นของประเทศ โดยในแต่ละปีประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดที่จำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดหัวใจกว่า สี่พัน ราย ในจำนวนนี้ต้องกลับมารับการผ่าตัดซ้ำกว่า สี่ร้อย ราย สำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีก็เพื่อทดแทนลิ้นหัวใจเดิมที่เสื่อมสภาพนะคะ เป็นหนึ่งในปัญหาที่ทำให้ผู้ป่วยต้องได้รับการผ่าตัดหัวใจซ้ำบ่อยที่สุด ทั้งนี้ทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีได้เริ่มให้บริการเปลี่ยนลิ้นหัวใจพัลโมนารีทางสายสวน ตั้งแต่ปี ห้าหก ค่ะ ปัจจุบันให้การรักษาผู้ป่วยไปแล้ว ห้าสิบ ราย นอกจากนี้ยังได้ติดตามอาการผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องกว่า สิบ ปี พบว่าลิ้นหัวใจที่เปลี่ยนให้ผู้ป่วยใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตได้เป็นปกติ สามารถประกอบอาชีพดูแลตนเองและครอบครัวได้ค่ะ